ความสุขที่ได้รับจากเด็กๆนะก็เห็นเด็กๆมีความสุขในการเรียนการสอนของเราเราก็มีความเมตตานำข้าวสารอาหารแห้งไปให้เด็กๆเพื่อประทังชีวิตอยู่เพื่อมีปัญญาเกิดขึ้น ให้เขาเล่าเรียนศึกษาต่อไป
ปัญหาชีวิตทางครอบครัวเกิดความเบื่อหน่ายในการดำเนินชีวิตหลงผิดกับทางที่ทำอยู่จึงขอกราบลาพ่อแม่อุปสมบทเพื่อชำระจิตใจให้สะอาดขึ้นหวังเพียงว่าชีวิตจะดำเนินได้ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันพระมหาอิฐิพลปัญญาคโมเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยวัดสระแท่นอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
องค์กรที่จะเข้ามาบวชตอนนั้นอายุยี่สิบก็ได้บวชหนึ่งพรรษา แล้วก็ลาสิกขามา สมัครเป็นทหาร เป็นทหารอยู่สองปีก็ได้พบรักแฟนตอนนี้ก็ได้แยกทางกัน ประมาณเกือบสิบกว่าปีแล้วแหละ จิตใจมันอ้างว้างก็คิดไม่ตกก็เลยขอท่านบวชพอได้เข้ามาบวชก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย ประข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เช้ามาก็ทำวัดเช้า ก็ พอหกโมงก็ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยม ก็ส่วนใหญ่ก็ ก็ดูแลปฏิบัติกวาดลานวัด งานวิหารเจดีย์ ก็ช่วยทำงานทุกอย่างโยม ไม่ว่าจะผสมปูนเทปูนอะไรทำทุกอย่างเชื่อม รู้จักโครงการพระสอนศีลธรรมจากท่านพระมหาโพธิทอง เลขาเจ้าคณะตำบลแก่งดินสอ ท่านแนะนำ เพราะท่านเรียนปริญญาสามด้วยกันท่านแนะนำว่า เข้าไปสอนนักเรียนไหมจะจะเน้นจะจะส่งชื่อให้
ความเมตตานำพาให้ท่านนั้นได้ศึกษาหลักธรรมและนำไปสู่เยาวชนคิดอยู่เสมอว่าการเข้ามาอยู่ในบวรพระพุทธศาสนานั้นสิ่งที่ทำควบคู่กับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาคือการต้องช่วยเหลือสังคมปัจจุบันพระมหาอิฐิพลปัญญาคโมสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกระเดียงอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
เราเข้าไปหาเด็กนักเรียนใหม่ๆก็เขินเขินเด็กนักเรียนบ้างแต่ยังดีเป็นเด็กนักเรียนที่ชั้นประถม เราก็ยังวางตัวเราก็ใช้สติใช้ปัญญาหลักธรรมเราเข้าไปค่อยๆสอนเขาค่อยๆเข้าไปศึกษาเข้าใช้ความเมตตาเข้าไปหาเด็กๆก็มีทำปริ้นรูปภาพ ในทางพุทธศาสนาและก็การ์ตูนทางพุทธศาสนาไปให้เด็กๆดู และหลักธรรมไปบรรยาย ให้เด็กๆรับทราบ แล้วก็ ทบทวนถามเขา เขาเข้าใจไหม หลักธรรมตัวนี้สอนยังไงสอนแล้วเราได้อะไรไปใช้ในชีวิตประจำวัน เด็กๆก็มีความเพลิดเพลินบ้าง เล่นบ้างก็ปกติตามภาษาเด็กๆแต่เราก็เข้าไปสอนเอาหลักธรรมเข้าไปหาเขา บางทีก็มีการ์ตูนบ้างการ์ตูนไปสอนเขา ไม่ดื่มสุราไม่ผิดในกาม แล้วก็ จะทำให้สังคมเรา อยู่อย่างสงบครอบครัวก็มีแต่ความสุข หอยอะไรหอยเวลาจะ ว่าเพราะว่า เด็กๆก็ เสียงดังบ้าง เสียงดังแล้วเล่นกันบ้างแล้วก็ใช้หลักธรรมการบอกเขาว่า ปฏิบัติตัวดีๆนั่งสุภาพเรียบร้อยเวลาสวดมนต์ไหว้พระหรือพระอาจารย์มาหรือใครมาก็แล้วแต่ก็ให้ อยู่ในความเรียบร้อยเป็นความเป็นระเบียบซึมซาบมาเรื่อยๆเด็กๆก็พัฒนาขึ้น จากที่ไม่รู้หลักธรรมว่าพระพุทธศาสนามาจากไหนเด็กๆก็ค่อยๆซึมซาบค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยแม่ค้าก็บอกอะไรห้อยอะไรห้อย ไปสอนให้รู้เราว่า ก็มีภาพประกอบภาพประกอบมั่ง แล้วก็ ขึ้นกระดานขึ้นกระดานเขียนหลักเขียนหัวหัวข้อธรรมเพื่อจะไปบอกเด็กๆหัวข้อธรรมแล้วก็ให้เด็กๆอธิบายออกมา ว่าหลักธรรมตัวนี้ มันมีประโยชน์ยังไง ก็ศึกษาค้นคว้าจาก YouTube YouTube แล้วว่าพุทธศาสนาเอา YouTube มา มาประกอบ มามีเป็นมีภาพการ์ตูน คลาสสิกมั่ง ก็ลงมาภาษาแรกก็ เงินเดือนก็ไม่มีหรอกเงินเดือนยังไม่ได้ตอนนั้นก็ได้สวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระนี่แหละ กิจนิมนต์ก็เก็บตังค์ซื้อคอม คอมเครื่องแรกก็ สามพันห้าร้อย เครื่องปริ้นอีก สองพัน กว่าบาท แล้วก็ค่อยทำเอามาปริ้นรูปภาพปริ้นหลักธรรมปริ้น แนวการสอนของอาตมาเอง เพื่อจะไปสอนเด็กๆจะทำให้เด็กๆเพลิดเพลิดเพลินขึ้นมีความเข้าใจขึ้น ได้ความรักความเมตตาจากเด็กๆคืนมานะเพราะเรามีความเมตตากับเด็กๆเด็กๆก็รักใคร่เรามากขึ้น เห็นก็ทักทายแต่ก่อนเจอเด็กๆเรายังไม่ได้เป็นพระสอนศีลธรรมเจอเด็กๆเด็กๆก็ไม่รู้จักเรา พอได้เข้าไปคุกคีไปเข้าไปปฏิบัติไปสอนเขา เขาก็รักใคร่เราเมตตาเราขึ้น ในทบทวนความรู้ด้วย ก็ได้มันก็เป็นความรู้ที่เราไปสอนและทำเพิ่มขึ้นความสุขความสุขที่ได้รับจากเด็กๆนะก็เห็นเด็กๆมีความสุขในการเรียนการสอนของเรา แล้วก็มีความเราก็มีความเมตตานำข้าวสารอาหารแห้งไปให้เด็กๆเพื่อประทังชีวิตอยู่เพื่อมีปัญญาเกิดขึ้น ให้เขาเล่าเรียนศึกษาต่อไป มันมีความภาคภูมิใจที่ว่า เด็กๆรักรักเรามากขึ้น ก่อนเข้ามาบวชเราไม่มีสติเราก็ทำตัวเลี้ยวไหลเสเพไปเรื่อยๆพอเข้ามาบวชเรามีหลักธรรมมีสติสติทำให้ปัญญาเราเกิดขึ้น เราได้ศึกษาพระธรรมวินัยเพิ่มเติม ปฏิบัติตัว ให้ให้ดีในพระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวันในสังคม ก็ได้ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีก มีสติ มันสั่งสอนเราให้เรา มีปัญญาที่ดีปฏิบัติตัวในแนวทาง ไปในทางที่ดี ไม่ไปทำลายสังคมไม่มีสตินี่ทำลายสังคมเพราะว่า เราไปทำตัวเสเพมั่ง ก่อเรื่องก่อราว พอได้มีสติก็มีปัญญาเกิดขึ้นมา